และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นวันแรกที่มีการวางขายชุดแข่งทีมเยือน ของสโมสร SCG Muangthong United สีขาวดำฮะเอามาวางกี่ตัวและขายดีไหม และทำไมกองเชียร์ของเราจึงต้องรีบซื้อวันนี้มีสกู๊ปเหล่านั้นมาฝากสาวกกิเลนผยองทุกคนครับ
นี่คือคนแรกๆที่เราเห็นว่าซื้อเสื้อตัวใหม่
ครับผม
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อเสื้อใหม่
ชอบครับผม ชอบแฟนพันธุ์แท้
ตัวแรกเลยหรือเปล่าครับ หรือว่ามีสีแดงก่อนนะ
มีสีแดงแล้วครับ
เสียค่าเจ็บตัวไปเท่าไหร่
ก็ หลายพันแล้วครับ
ชอบนะฮะได้ใหม่รีบใส่เลย
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
เป็นอะไรไม่รู้หัวใจมันฟินอยากตะโกนร้องให้ใครได้ยินมันก็ทำไม่ได้
ลงทุนทำนานไหม
นานนานนาน
แค่ไหน
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
เอาข้างหลังด้วย
เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากใช่ไหม
ภูมิใจมากภูมิใจมาก
แล้วให้คนอื่นดูงานหรือยังคนอื่นตอบว่าไง
เท่มาก
หนึ่งที่ซื้อเสื้อใหม่ใช่ไหมฮะเสียค่าเจ็บตัวไปเท่าไหร่ครับ คุณพ่อคุณลูก
1,970 บาท
1,970 บาท
3 ตัว
เอาแดงแต่ทั้งสองนี้อยากได้ขาวดำ
ไซส์แดงไม่มีไซส์ให้เขาใส่ แต่อยากจะได้เสื้อใหม่ก็ต้องซื้อใส่ขาวจำยอม
ก็เลยเสียไปทั้งหมด3ตัว จริงๆแล้วเสื้อขาวดำเนี่ยเป็นวันแรกที่มาวางขายเลยก็ถือว่ามีอยู่ไม่กี่คนที่จะซื้อใส่ฮะ นะฮะนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้ครับ
เพราะมาอีกทีก็ไม่เคยมีเสื้อให้เห็นให้ลองให้แบบเลยมาเร็วก็เลยรีบมาซื้อ
ชอบไหมครับเสื้อ
ครับ
ขอบคุณมากซื้อเสื้อใหม่
ครับ
กี่บาท
990ครับ
ทำไมถึงซื้อเสื้อตัวนี้ฮะ
ก็เห็นมันสวยดีครับผมเป็นที่ที่ชอบเลยครับ
สีแดงซื้อไปยัง
ซื้อมาแล้วครับนี่พ่อใส่อยู่ครับ
อ๋อสีแดงพ่อใส่
สีเทาเอาไปสกรีนเก็บไปฮะ
ก็เลยซื้อตัวสีดำอีกนะฮะคุณพ่อเป็นคนซื้อให้
ครับ
ชอบ
สวยมากครับ
มีแฟนคลับเราเจอกล้องอยากพูดเราเลยให้พูดอ่ะ
จากระยองมาจาก SCG ระยองก็วันนี้อยากได้สกอร์เหมือนที่ชนะท่าเรือ
ทำไมถึงอยากได้ 5-1
มันสะใจดิ
มันสะใจนะอาร์มี่ก็เป็นทีมที่เก่งนะ
ครับ
ได้ข่าวว่าตามคลิปทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกครั้งโหลดมา
โหลดเก็บด้วย
โหลดเก็บด้วยครับ
เจ๋งขอบคุณมากครับ
ได้เมืองทอง
แล้วมาเจออีกแก๊งหนึ่งก็เสื้อใหม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อเสื้อตัวนี้ฮะ
ก็ เสื้อสวยดี
แล้วนี่คุณลูกซื้อก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเพราะว่าเสื้อขาวเพิ่งออกวันนี้ก็
มาวันนี้ก็เลยซื้อเสียค่าเจ็บตัวไปเท่าไหร่
990
สวยไหมฮะ
สวย
ไซส์มีด้วย
มีอย่างนี้เบอร์หนึ่ง
แต่ว่าอันนี้กำลังดูดี
ได้
ตั้งใจจะสกรีนเบอร์ใครอ่ะคุณลูกก่อน
ก็สกรีนมาแล้วครับเบอร์ 8 เอกภูมิ
มาก
ของคุณลามากแล้วคุณพ่อฮะ
จะเบอร์12
อยากได้12ก็คือกองเชียร์
กองเชียร์ใช่
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่ขาวดำลงนะ
ครับ
กี่ตัว
1,000 ตัวครับ
1,000 ตัวแล้วคิดว่าน่าจะขายดีไหมครับตอนนี้ผ่านมาประมาณสักหลายชั่วโมงละ
ดีฮะดีพอกับสีแดง พอกับสีแดงครับ
จริงๆเทาก็ทำยอดมาแล้วนะ
ใช่
คนก็ซื้อเยอะ
ก็เยอะครับเพราะว่าแฟนเราจะซื้อสะสมทุกทีมทุกสี
ตอนนี้ก็เริ่มสบายใจได้หรือยังครับไม่ต้องมีคนมาถามหาเมื่อไหร่ดำขาวจะมาสักที
อ๋อดีครับเริ่มคลายแล้วคลายปมแล้ว
คิดว่าตอนนี้หมดไปประมาณเท่าไหร่แล้วครับสองฝั่ง
สองฝั่งถ้า ไม่แน่ใจนะฝั่งนี้ประมาณอยู่ที่400-500ละเริ่มครับ
ไม่น่าต่างกัน
ครับไม่น่าต่างกัน
จำนวนน้อยจะหมด
ใช่ฮะไซส์ก็เริ่มจะขาดบ้างแล้ว ไซส์กลางๆพวก M พวก L พวกนี้ จะเริ่มหมด
วันนี้ร้านขายของที่ระลึกน่าจะได้ล้านกว่า
ก็คิดว่าอย่างนั้น <laughs> ครับผม
มันก็เลยต้องเก๊กไปแต่ข้างในฟูมไฟเป็นอะไรไม่รู้หัวใจละลายอยากจะบอกรักรักเธอรักเธอมันก็ทำไม่ได้
ตัวเล็กต้องการสกรีนใครครับเนี่ยเบอร์อะไร
เบอร์10ครับ
เบอร์10ธีรศิลป์ใช่ไหมฮะ ทำไมถึงต้องเป็นเบอร์10ครับ
ชอบ
ชอบมุ้ย ใกล้แล้วใกล้ถึงคิวแล้วมาถามน้องคนนี้ซื้อเสื้อใหม่เลยดำขาว กี่ตัว
2 ตัว
2 ตัวฮะหมดโอ้พันกว่าบาท แล้วต้องการจะสกรีนเบอร์ใคร
เบอร์10
เบอร์10ธีรศิลป์เหมือนกัน ตอนนี้ธีรศิลป์เริ่มทำยอดหลังจากที่เบอร์20ไปเยอะแล้วตอนนี้เบอร์10กำลังมานะครับ
มาก็รีบสะสมกันเอาไว้นะครับหลายหลายคนบอกว่าเสื้อชุดแข่งในซีซั่นนี้สวยมากๆทั้ง3สีเลยใครที่มีสีแดงแล้วก็อย่าลืมซื้อสีเทาแล้วก็สีดำเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับแหม นอกจากจะใส่มาเชียร์บอลแล้วเวลาใส่เดินห้างก็เท่ไม่เบาเช่นกันนะครับสำหรับเสื้อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ครับ
จะบอกรักรักเธอรักเธอมันก็ทำไม่ได้ เก๊กไอ้คำว่าเก๊กมันคำขอ